อืม น้ำลายแตกนะบักนาว อืม
เปิดเป่าจะให้ไปลิ้นนะสองใบ
กูก็ได้ว่ามึงลงปลาแดกแล้วได้ สาครมึงหยุด สาคร มึงหยุด
ใส่ไม่เยอะ
โอ้
มึงหยุด
ยโอ้ยสุกหลังใส่
ใส่อีก ใส่อีกบ่
สุกหลังใส่บ่ได้ดึงนะ
แขกขู่คนเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องหลายอีหลี ตอนแรกคิดว่าคนสิบ่หลายขนาดนี้ เตรียมงัวไว้ตั้งสองโต แต่ล้มอยู่โตหนึ่งคิดว่าคนสิมาบ่หลาย เพราะว่ามันมีงานศพอยู่สองงาน แต่ล่าสุดนะฮะ คนมางานที่นี่เยอะมาก แล้วกับคงกับข้าวของเราเจ้าภาพมีหวัด กลัวว่ามันจะไม่พอแขกมาในงาน
เดี๋ยวรอก่อน
ดิฉันก็จะเสิร์ฟด้วยตำบักหุ่ง นี่แน่ กินตำบักหุ่งไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่อิ่มก็กินน้ำหลายหลาย อิ่มหั้นล่ะนี่พี่น้อง อิ่ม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  ไผ ไผกินข้าวบ่อิ่มหรือว่าไผบ่ได้กินก็ขอโทษขออภัยแทนเจ้าภาพเนาะ อืม
เตรียมต่อ
สวัสดีครับพี่น้อง
เฮ้ยแม่มาขอดอยู่ไสเฮ้ย จับไปไหมเฮ้ย
ตอนนี้นะคะเรากำลังสิยอแขกพี่น้องจ๋าเนาะ เกิดความสะระวนวุ่นวายขึ้นนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง
นี่ได้เฮ้ย
ตักลาบ ตักตำบักหุ่ง ตักต้มพี่น้องเอ๋ยเนาะ ใส่พาถาด เอาไปเสิร์ฟค่ะ
ลายผมมันตะโค อุ้ยมันสิลายคนได้นี่ อุ้ยเดียว
เอาน้องค่ะ
โอ๊ย โทษนะ
เจเอาให้
ไปซุย
ไปซุยไป
แหลกลาน
ไปซุยซุย
ตักลาบพี่น้อง มีตำบักหุ่ง ทางนั้นน่ะตักต้มพี่น้องเอ้ย
เยี่ยมมาก
อยู่อยู่เตียงตัวนั้นตักต้ม
ฮ่าฮ่าฮ่าบ่มีกระโตกเฮาไปบ่ได้เด้อ
พี่น้อง เพื่อนกระโตกอยู่ไสวะ
โตกอยู่ในบ่แม่น
เสิร์ฟแขกพี่น้อง ไคแหน่แต่แขกบ่หลายปานใด แต่ว่าบ่มีบ่อนนั่ง <chuckles>
แม่มาขอนจะใส่เนาะ
แม่บักคอด
ตัวตักจะใส่เฮ้ย
เต็มห้องตากเฮ้ย
เอามันเห็นยังอยู่สู
ยืน ยืนอยู่ทางหลังน่ะ
เจน่ะดำหุ่นตัก
โอ้ย
อันอันอันเต้งอันต้องการกระตู
เอากระโตกมาให้เองต้องการตัวไป
กระโตกก็ยังเลี้ยวเห็นลายข้างในน่ะ
กระโตกเอาไว้ให้ยังก็เฮ้ยทางในนะเฮ้ย
แถวแจน่ะน่ะน่ะสามสี่อันน่ะแจน่ะ
อืม ๆ เสิร์ฟ
เอาหลายๆนะเฮ้ยเอาหลายๆเฮ้ย
เสิร์ฟแล้วก็อัน
อย่าเสียงดังนะกลัว
ยอข้าวยอน้ำนั่นแหละ อันเดียวกับเสิร์ฟเนาะ <chuckles>
พักอีกไหมเฮ้ยพัก
โอ๊ย สมอง สมองไปละสาวเอื้อย
เฮ้ยแคท อันยื้อเอากระสอบพักไหนนั่นแจนี่
เยอะนะเฮ้ยกูแขนยาวนะ
เอาอีกเฮ้ยถ้วยหนึ่งเอาอีกเฮ้ย ตักรัวๆตักรัวๆ
เอาเฮ้ยมวย
เอาอีกเฮ้ยถ้วยหนึ่ง
ใส่ใส่เฮ้ย ใส่ใส่เฮ้ย
เอาไปเฮ้ย <coughs> ร่วมด้วยช่วยกันทุกคน
ค่ะ
ฉันเป็นคนตักนะฉันไม่ไม่ใช่คนปรุงนะฮะ
งานนี้ก็เปรียบเสมือนเราเป็นเจ้าภาพพี่น้อง
อุ้ยผักหอมคือมาหลายแท้ เขาก็ตื่นทันละโอ้ยอืม
อันนี้ก็ตำบักหุ่ง
อันถ้วยตัวได้ผักหอมบ่มีมาเอาทีหลังเด้อ เออ
เฮ้ยโตเห็นเนี่ยกับพวงลาบพวงกึก
ลาบขาวอยู่ไสซะลาบขาว
น้อยหนึ่ง
ลาบขาวต้มแซ่บอยู่อีกบ่อนหนึ่ง
ลาบเด้อลาบขาวเด้อ
หน้าที่สาวเอื้อยคือหยัง คือ
ยกไปแคท
เป็นมือกลองครับพี่น้อง เป็นหยังคือเป็นมือกลอง เพราะว่า
กระโตกไปใน
บ่มีมือกลองส่วนตัวพี่น้องเอ๋ย ก็เลยเป็นมือกลองให้คุณอาวนะคะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เออ อันนี้คือลาบขาวนี่แหละค่ะลาบขาว
เอาแบบนี้แหละ
ตำมักลุง
ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งบ่ทัน
เบิ่งกันเด้อเฮ้ยใครได้กินบ่ได้กินก็ได้
เพิ่นก็สิไปเสิร์ฟทางนี้เนาะ คนน่ะตั้งแต่พี่ละพี่น้องเอ้ย คนใส่หมวกและยาวฮอดพู้น
ก็นึกว่าผู้สาวทางใด
ฮอดเต็นท์สีขาวขาวพู้นแหละ คือตามบ่อนแดดแท้บ่เหรอ
เอาเว้ยยับมา
มองนะแล้วแหละ มันจังอลังการ
นี่ค่ะ
เฮ้ยตัวตาคือสิเวทเลยเฮ้ย
หือมันหัวไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี้
หัวในห้องพัก พัก
ตัวตาคือสิเวท
พักตะมวยเอาไปเป็นกระสอบเลย
บ่มีว่าซั่น
เอาอย่างนั้นสอกเด้งนะเฮ้ยเด้อ
เอายับยับอันลงอีกแน่เฮ้ย
มันบ่มีอ่ะเขาว่าบอกทงพัก
ได้สำหรับอะไรเฮ้ย มันมีแค่นี้เฮ้ย
ตำบักหุ่งพี่น้องตำอ่า
ตักหลับข้าวพอ
อะไรดำเออมาแล้ว
บักพริกใส่ถั่วลาว
พวกเอ้ย
โอ๊ย อิหยังกันคะทีนี้ อะไรทำไมวุ่นวายแบบนี้คะเนี่ย
ทงพักเอาไปแล้ว
ผักหอมเนาะผักหอมโอ๊ย
ลาบขาวพี่เฮ้ยอันนั้นอยากได้
ฝ่ายปรุงลาบอยู่ทางในพี่น้องทางนอกมีแต่
เพราะว่าตัวนี้นะมันมันหน่อยเด้
มาละง่วงมาละตักไปก่อน
ตักเสิร์ฟทางในนั่นปรุง ทางนอกเสิร์ฟอย่างเดียวค่ะ ทางในปรุงค่ะ
ที่สุดค่ะ
สวยเวิร์ดหรอกจักสวยยังอยู่ไอ้พอดีกับอันลาบเนาะอ่าโถไอ้นี้ตำมาผีจนบ่ทันเสียแต่สากน้อยเนาะ
สากมัน
เราจะได้ไหมคะ
ผสมผสม
ใหญ่สากน้อยค่ะโถใหญ่บักสากน้อยเขาลืมยืมอันเขาลืมซื้อสากกันไอ้โบยเขามาดิตัวนั้น
อากาศร้อนพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เจนปัญญาแล้ว
แม่น้องดำบอกฉันว่าตักค่อยๆลงแน่ โอเคฮะ
เป็นจังได
แต่แม่น้องดำนี่ใช่ไหม
แม่น้องดำเนื้อเขา
โอ้ย เสียยายหน้ามาบ่ได้
อันแม่น้องดำจะไปย้ายน้ำเลยอย่าถามหาเราเด้อ
อยู่มาให้กูตักหน่อยมันเป็นไปไม่ได้ชัวร์กูเห็นลาบแดงมันหน่อยเข้าใจไหมหืมสูนี่
ให้เราแทงมันหน่อย
สวยสวยพอดีเลย
ลาบหมดแล้วค่ะ
ขูดขูดกระซ้ำใส่ก็เดือน
อืม ใส่ไม่เยอะ
ใส่ไม่เยอะ
กลัวแขกผมร่วง
อันนี้คือใส่ไม่เยอะนะคะ
แขกจนแบบแนมแบบว่านั้น
ใส่ไม่เยอะในประมาณสาม
ไอ้นี้ใส่เป็น
ช้อนนะคะ ถ้าใส่เยอะในประมาณ สิบ ช้อน
เย็นอะดำว่าใส่บ่เยอะบ่นี่ว่าซั่นเย็นอะดำมันจะมีงานแต่งเจ้าอันเซิร์นไอ้มีไปเป็นอันพ่อครัวเด้อ
ไอ้เจ๊เสิร์ฟอาหารบ่
บ่ใจจะชวนไอ้มีคะแนวนั้นน่ะ
ค่ะ
บ่ได้ไอ้มีเราบ่พอใจเรา
น้าไปเสิร์ฟ
เจ๊
ให้ได้
อาหาร
ของเราเสิร์ฟอาหารนะฮะเฮ้ยเมื่อยบ่เฮ้ยเสิร์ฟอาหารนะเมื่อยอยู่
อันเขาเขาหนึ่งยังอยู่บ่เขาหนึ่ง ในติ๊บเด้ ในติ๊บเด้ ชุบห้าหนึ่ง มีพอได้หมัดมาให้เบิด
โอนโอนโอน แม่น้องดำแต่มาขอดมึงดูด้วยพูนน้ำแม่บังเทศพูนเสิร์ฟพูนเห็นไหมตามมาลงนี้
โอ้ย ขี้ง้อถ้วยสิตกแตกเดะ
แซ่บมาตัวนี้นะ
ลาบขาว
ใครเป็นคนทำจะจะประจานเดี๋ยวนี้
สบงานนี้ สวัสดีพี่น้องกำลังซิมพี่น้องเว้ย เก้ลืมเห็น
เอ๊ะทับทิพย์
กำลังคารา
ปาด บักหุ่งพี่น้อง หกบักหุ่ง
ตั้งไว้ไปเสริมก่อนพี่น้องเอ้ย
ขาก็เจ้าสั่งมาอีกก่อนเถอะ
วันนี้น้ำกำลังเหาะ ขอลง ขอลงนี่เอา ที่ก็อุ่นอยู่บ่ คุณเนี่ยกำลังปรุงมันยังยังจับห่อนปกกันตักหาหมูว่างเที่ยงห่อน
อ้าว ทำไมเงียบจัง
ลาบขาวด้วยจ้าลาบขาวไปเสริมด้วยจ้า
ลาบขาวค่ะ ลาบขาว ฝ่ายเสิร์ฟ ฝ่ายตำ
อย่าคือเสียงโขกแตกแท้อ้ายขัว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 อยู่
ฝ่ายอ่า
อืม
โอ๊ย นึกว่าครกแตกแล้วคุณอาเอ๊ย แนวนั้นน่ะ มันน่ะ มันร้าวแหม มันร้าว
ลาบขาวลาบขาวไปเสริมมาเอาเด้อ
พู้นพี่น้องทางหลังน่ะหามน้ำไปเสิร์ฟหามน้ำ
คิดว่าผู้สาวบันไดอีกแหละ มานำการบ่ก็พจะงามคือกัน
เมื่อไรแดงนะเอ้ย
แดงแดงหมดแล้วเหลือแต่ไปนอนแกงเขาทางในนะต้องถวย
เฮ้ยท่านเองมาสี่นิ้วหน่อยจะได้แดงร้ายกว่าขาว
เอ้า
อืม
ถ้วยชิโร่
แน่นอนอืม
อันนี้ประมาณนิ้วเดียวมื้อนี้นะประมาณนิ้วเดียว เออ ถ้าล่ำขึ้นสองแล้วมันได้หลายอิหยังกะอันนี้กำลังสี่นิ้วเดียว ตอนนี้เราบ่ว่างสี่ซ้ำเราตักลาบอยู่
ถ้ามันสี่นิ้วนั่นได้ได้หลายอันจะได้อยู่ประมาณสามสามแดง อืม
โอเคพี่น้องเอ๊ย เสิร์ฟก็ทั่วแล้วแหละคิดว่าเนาะ
เดี๋ยวได้นะเขาจะมาเอาไปเด้อ
ทั่วแน่แล้วแหละ ทั่วถึงแล้วนะคะ เหลือก็สิเหลือบ่หลายพี่น้องเนาะ ลาบขาวนะคะ ส้มตำนะคะ
อีเท่เบาๆหน่อย <laughs>
เสียงหัวหัวแบบสะใจ
เจ้าของเฮือนอยู่ไสเจ้าของเฮือนอยู่ไสบุกพังบ่มี
เอะ อ
แต่มันบ่แม่น
มันลาว
เออนี่ได้กระเทียมเขาเอามาให้แล้วเนาะ แล้วก็ไปกดมาใหม่ เอาหอยไปปลูกแล้วงานเขาเอามาปลูก <laughs> กระเทียมน้อยเฮ้ย
กระเทียมน้อยมันดีเดะเนาะ ดีอันกว่ากระเทียมใหญ่อีก ทั่วถึงแล้วบ่คะ น่าจะทั่วถึงแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งย่างไปตรวจดูเด้อว่าฮอดไสแหน่เนาะ ถ้าขาดบกตกพร่องบ่อนใดเราก็
สุก นางผับบ่มากเลยสุกเป็นหน้าตาหน้าตาอย่างสี่นางหมากดิบ
แบบซูชิที่ให้แบบเป็นตอนใหญ่ๆนั่นเลยแหนกินแหนกินเลยสินะ
ซูชิ <laughs>
จอยจุว่าจุจุไปแบบอันแบบอันนั้นนะบ่แบบลูกเต๋าบ่
คือนั้น แบบนั้นอันนั้นพี่นางแบบว่าสิ่นแบบบ่ต้องแหงเลยนะ จิ้มน้ำแล้วก็กัด
กะ
อืม
เอาแบบการเต็มการเป็นสิ่งไม่กะ
พอเห็นไอ้คลิปหนึ่งนะอันพักมันคลิปนะ
มันเลยได้เคยลาบดิบ
ไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ
ลาบดิบนำกันบ่
นะ
มันเสียดายเลยลาบดีเบิร์ดนะฉันลืมตากไว้ให้นาง
โอ้ย เสียดายจัง ลาบดิบกะละมังเดียว
ตักแม่
คนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเนาะ สิทั่วถึงอยู่ บ่ทั่วถึงก็ขออภัยหลายหลายเด้อเนาะ แขกทางใต้ไทยไทย
ถั่วเทิงโพดเนี่ยเลย บ่อิ่มต้มก็อิ่มลาบเดียว
แขกทางใดก็ตามเนาะ ขออภัยหลายหลายเนาะ ถ้าบ่ทั่วถึง
ถั่วเทิงถั่วเทิง
แต่เบิ่งนี่คือสิทั่วถึงอยู่เนาะ แต่ละ แต่ละโต๊ะแต่ละกลุ่มพู้น
โอ้ย ฮะ
อิหยังลืมเบิ่ง
ปาด
อิหยังวะ
ยาใส่ลายแสบลายผมมีเลยเจ้าห่วง
ใส่หลายล้นหลาย ใส่น้อยล้นน้อย
เออเอามันเป็นของอันผมก็ได้ ขบชุดท้ายนี่
นี่คือประธานหาลูกชายแน่
เฮ้ยตัวนี้จะเจ๊
ลูกชายมันไปขุดมันแล้ว
ใช่ไปส่งไปเด้อลูกชายไปส่งไปส่งส่ง
ครับ
เขาเขาเขา เขา
ลูกชาย ลูกชายน่ะตกโศกซะบ่ยาย
ตัวนั้นคมขากเลย
ลูกชายน่ะตกโศกซะบ่
ตกถูกก็สิตกไปได้สิตกตกได้ได้หรือสิตกบ่ได้พังไป
เออ โอ้ย
ตกถูกนะ
สิขึ้นได้แล้วบ่เดะเนาะตกโศกนี่เนาะ
อยากจะให้เดี๋ยวนี้เราจะว่าอยากให้ขึ้นได้อยากให้ให้ขึ้นได้
สงสัยย้านขึ้นบ่ได้อยู่นี่ หาผู้ใดเดะเนาะไปดึงขึ้นเนาะ
ได้ดอกเจ๊มันจะออกคมๆเลย โอเคอยู่
โอเคพี่น้องจับกล้องจะปวดมือขออภัยหลายหลาย เสียงเพลงก็จักอยู่ไสตึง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 อยู่พี่น้อง
เอาไปหุ้งเบิดเท่านี้แล้ววะ
หืม
เพื่ออยู่ในนี่มันจะซับบอกกำแตกกระเป๋ามาใส่
มาคงตัวซ้ำมันมีเท่านี้บ่
อืม อันนี้มันกระซาบเดียวกันเลยเพราะว่าเขาเฮ็ดอยู่ใน ยัง
มาห้อง
มาคุ้ง
ประกาศประกาศหามาหุ้งมาให้แน่ เขาเจ้ากำลังนั่งว่าสูงโหกันอยู่แข่งโคตรลูก
ตัดบทกันแล้ว อุตส่าห์ว่าจะอยู่เงียบ
อันนั้นแล้ว
กำลังหาอยู่
ผมมึงสิลากมันมือบุญมาทางนั้น
บ่
อันนั้นละเมียมัน
นี่เด้โอ้ยบอก
อันนี้
อืมอืม
อ้วนๆนี่
เอฟซีกูนี่
อ้วนๆนี่เหรอ โอ้ยนางหุ่นดีเด้อ
ตัวนี้บ่
พี่น้องบ่เว้าดอก
แล้วที่เหรอหนู
สิบสี่สิบห้านาทีแล้วจ้ะ
อืมพอสักก่อนพี่น้องขอบใจเลยนะเพื่อนทุกคน
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ๋ยเนาะคลิปกะคลิปหน้าพ้อกันพี่น้อง นะ